มาพี่น้องส้มตำปูปลาร้าใส่บักกอก ทอดปลาปลากระพงขาว มื้อนี้กินผักลวกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ แซมกันครับมามา
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้ส้มตำปูปลาร้ามาสู่พี่น้องครับผมกินส้มตำเผ็ดๆไล่หวัดครับหวัดลงคอเจ็บคอพี่น้องเอ้ย ว่าจะตืมกับบ่รู้ครับกะปลาทอดครับปลาปิ้งปลาทอด จะปิ้งหรือทอดบาทนี่ ปลาทอดครับทอด ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องข้าวเหนียวเก่ามื้อนี้อีกินไอ้บรอกโคลีเอ่อลวกเด้อพี่น้องเด้อกับผักบุ้งครับผมผักบุ้งลวก เก็บคอก็เลยบ่อยากกินผักสดปานใดนะพี่น้องนี่ผักบุ้งอยู่นี่ครับ ไปเลยครับผักบุ้งคุยตำหุ่งมา มาพี่น้องมา ตำเป็นถาด น้ำรส อืม จะประกอบก่อน คอ อืม เนื้อขาวจมพูนเนี่ย อืม แซ่บพอแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้อง ทั้งฝนตก ทั้งหนาว แสดงว่าจะร้อนแล้วขึ้นมาหนาวอีกฮ่องกง บรอกโคลีคือตำหุ่ง แซ่บนัวเหมือนเดิม เฮ้ยตำบักหุ่งข่อยซับเอา อืม อืม เดี๋ยวปาก อืม จวดขนาดพี่น้องเอ้ย คักขนาด ไปเจอหมอก ไปเที่ยวเดอะไอ้เดอะพีคฮ่องกง จุดสูงสุดฮ่องกง มีทั้งหมอกทั้งฝนทั้งหนาวพี่น้อง กลับมาเป็นเรื่องเลยเจ็บคอ กินส้มตำเผ็ดๆไล่มั้ง ผักบุ้งลวก แสบคอไปหน่อย น้ำหมกอะไร จวด ผักบุ้งเนี่ยสามารถกินไอ้ สามารถกินดิบได้พี่น้องแต่ว่า วันนี้เก็บคอแล้วไม่กินดิบครับไปได้ครับ ให้ลวกเอา ก็เลย ปลาก็เนื้อร้ายเลย ใส่ใจขนาด ใส่พริกแห้งพริกสดน้ำ รสจัดมากพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฝนยังตกเลยครับ พริกตั้งต่ำมาแหลกแล้วพี่น้องเนาะโกโลกะเละจะตายด้วยนี้ ต้ม ไอ้นี่ก็มะหอมของเอ็มนะพี่น้อง กิน ไม่ได้ลายเป็นไรครับเก็บคอครับ เอ้า ว่าอืม มาเดิมพี่น้อง กินบ่เบิดแบบใดว่าบ่ชอบแบบใดว่ากันได้พี่น้องเด้อขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนครับคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย